จริต การทำชั่วทางวาจา พูดไม่ดี จำแนกไว้ 4 อย่างได้แก่ พูดปด พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ 3. มโนทุจริต การทำชั่วทางใจ ทางความคิด จำแนกไว้ 3 อย่างคือ คิดโลภอยากได้ของเขา คิดพยาบาทปองร้ายเขา เห็นผิดจากทำนองคลองธรรม ในวงเล็บมิจฉาทิฏฐิ ซึ่งถ้ารวมกายทุจริต 3 วจีทุจริต 4 มโนทุจริต 3 ก็จะมีทั้งหมด 10 อย่าง ท่านเรียกรวมกันว่าอกุศลกรรมบท 10 หมวดที่ 2 พระพุทธเจ้าได้ระบุคนที่จะไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานไว้ว่ามี 3 จำพวกคือ 1. ผู้ที่มีการงานปกปิด คำว่าการงานปกปิดในที่นี้ก็คือกรรมชั่วที่ทำแล้วไม่สามารถจะพูดเปิดเผยโอ้อวดใครได้ 2. ผู้ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ คือมีความเห็นผิด เห็นว่าบุญบาปไม่ดี กรรมที่ทำแล้วไม่มีผล โลกหน้าไม่มี เป็นต้น 3. ผู้ที่ทุศีล คือทำผิดศีล เช่น ศีล 5 ศีล 8 ศีล 10 ศีล 227 ศีล 311 ตามภาวะของตน หมวดที่ 3 พระพุทธองค์ได้ระบุคนที่จะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเอาไว้ คือผู้ที่ทำกรรมชั่ว ด้วยอำนาจของความโลภ ความโกรธ ความหลง หมวดที่ 4 พระพุทธองค์ได้ระบุคนที่จะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเอาไว้คือ ผู้ที่มีความตระหนี่เหนียวแน่น ตำหนิหรือขัดขวางการให้ทานของคนอื่น กรรม 14 อย่าง ทางสู่เดรัจฉานภูมิ กรรมตามพระพุทธพจน์ทั้ง 4 หมวดนั้น ถ้าแยกย่อยเป็นข้อๆโดยละเอียดก็จะได้ดังต่อไปนี้ 1. ฆ่าและการเบียดเบียนสัตว์ 2. ลักทรัพย์หรือการหาทรัพย์ในทางมิชอบ 3. ประพฤติผิดในกาม เสพกามในทางที่ผิดศีลธรรม 4. พูดปด 5. พูดส่อเสียด ยุยงให้เขาเกลียดชังกัน 6. พูดคำหยาบ 7. พูดเพ้อเจ้อ พูดไร้สาระ รวมถึงพูดไม่คิด 8. โลภอยากได้ของเขา ในวงเล็บโลภะ 9. พยาบาทปองร้าย ชิงชัง อิจฉา ริษยา ในวงเล็บโทสะ 10. มิจฉาทิฏฐิ เห็นผิดจากทำนองคลองธรรม ในวงเล็บโมหะ 11. ทำการงานที่ปกปิด ได้แก่กรรมชั่ว ในวงเล็บอกุศลกรรมบท 12. ทำผิดศีลตามสภาวะของตน 13. มีความตระหนี่ถี่เหนียว หวงในทรัพย์ของตน 14. ตำหนิติเตียน หรือขัดขวางการให้ทานของคนอื่น